พบกันอีกแล้วค่ะ กับบ้านพร้อมอยู่ by อัยญดา กับบ้านสวยๆหลังนี้ค่ะ หมู่บ้านณัฐวรรณ ซอยสังฆสันติสุขสิบแปดค่ะ สวยขนาดไหนเรามาชมกันข้างในค่ะ มองจากข้างนอกไปแบบนี้เนื้อที่ใหญ่มากๆ แล้วก็บ้านสวยมากๆ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่และตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ และอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้วันนี้เราเข้ามาดูข้างในกันค่ะ ว่าข้างในสวยแล้วก็น่าอยู่เพียงใดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ หมู่บ้านนันทวัน สังฆสันติสุขสิบแปด บ้าน บ้านพร้อมอยู่มือสอง พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านหลังนี้นะคะ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างในบ้านโถงกว้างมากๆนะคะ ข้างในบ้านของเรานอกจากจะมีห้องครัว ทุกอย่างทั้งหมดนี้นะคะ จะได้ไปหมดเลยค่ะ จะมีเตาแก๊ส อ่างล้างจาน แล้วก็เตาดูดควันแบบนี้นะคะ ให้กับทุก เอ่อ เราพร้อมทำไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถวางพื้นที่ ถ้วยชามได้ทั้งหมดเลยนะคะ กว้างมากๆในส่วนของห้องครัวของเรา แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึงค่ะ เป็น เดินเชื่อมมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ สี่ที่นั่งนะคะ ตรงนี้ อ๋อ โต๊ะกินข้าวนี้ก็ให้ไปฟรีๆเลยนะคะ พร้อมกับขนกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นเลยจากห้องครัวมานิดนึงค่ะ จะมีห้องเล็กๆอยู่ห้องนึงนะคะ ห้องนี้ก็สามารถดัดแปลงเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยในส่วนของตรงนี้นะคะ เปิดประตูข้างนอกออกไปก็จะเห็น พื้นที่ข้างบ้านนะคะ ซึ่งเราตกแต่งไว้ให้แล้วนะคะ ปูปูหินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดัดแปลงเป็นมุมพักผ่อน เป็นสวนหย่อมเล็กๆข้างบ้านของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็นอกจากนั้นยังเป็นมุมพักผ่อนให้อีกหนึ่งห้องได้สบายๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำชั้นล่างอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งใหญ่พอๆกันเลยนะคะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ตัว อ่างล้างมือชักโครกนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาอาบน้ำในส่วนของตัว shower ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำก็กว้างมากๆในส่วนของข้างล่าง เดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างบนชั้นสองนะคะ ประกอบไปด้วยสามห้องนอนใหญ่ด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกวันนี้ที่อยากจะพาเข้ามาดูก่อนนะคะ เป็นห้องนอนกว้างมากๆ แล้วก็มีระเบียงสามารถเปิดประตูออกไปนะคะ เปิดประตูออกมาก็จะเจอระเบียงด้านหน้านี้นะคะ เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พักผ่อนหรือว่านั่งทานกาแฟช่วงเช้าได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในนะคะ ในห้องนี้ห้องใหญ่อีกหนึ่งห้องตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ สามารถเปิดประตูห้องน้ำเข้ามา สามารถเปิดประตูห้องน้ำเข้ามาตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำประตูสามารถเปิดได้สองด้านนะคะ ประตูสามารถเปิดได้สองด้าน จะเข้าประตูในห้องนะจะเข้าจากประตูในห้องก็ได้นะคะ มีประตูสองประตูด้วยกันค่ะ ประตูนี้สามารถเปิดเข้าไปแล้วก็เข้าห้องนอนได้เลย นะคะ หรือจะสามารถเข้าจากตรงประตูนี้ก็ได้ค่ะ ประตูห้องน้ำนี้สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ หรือจะสามารถเปิดจากประตูตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องที่สองกันค่ะ เป็นห้องใหญ่ห้องที่สองของเรา ข้างบนนี้จะมีทั้งหมดสามห้องนะคะ มีห้องนอนทั้งหมดสามห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องที่สองซึ่งเป็นห้องใหญ่เหมือนกันค่ะ และก็จะมีระเบียงนะคะ เปิดออกมาข้างนอกนะคะ จะมีระเบียงเปิดออกมาข้างนอกแบบนี้เหมือนกัน ก็สามารถเชื่อมกันระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปตามไปดูห้องนอนที่สามกันค่ะ ถัดมาอีกค่ะจะมีห้องนอนที่สามตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่สามก็กว้างมากๆ สามารถใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ เป็นชั้นสองของบ้านค่ะ ห้องน้ำทั้งหมดหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องนอนทั้งหมดสามห้องด้วยกันค่ะ ห้องนอนใหญ่สองห้องนอน แล้วก็ห้องนอนเล็กหนึ่งห้องนอนค่ะ โอเค วันนี้เราก็อยู่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านซึ่งสามารถรับลมจากธรรมชาติได้เลย แล้วก็อยู่แล้วเย็นสบายมากๆ ลมสามารถเข้ามาทุกทิศทางของบ้านได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะคะ วันนี้นอกจากจะมีพื้นที่หน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์แล้วนะคะ ก็สามารถจอดรถ สามถึงสี่ คันเลย บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ เราจัดพื้นที่หน้าบ้านแบบนี้ให้กว้างๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ทั้งหมดในบ้านได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระเบื้องสวยๆแบบนี้ แล้วก็โครงสร้างดีมากๆในส่วนของตรงนี้ แล้วก็แทงน้ำตรงนี้นะคะ ก็ให้กับลูกบ้าน แทงน้ำตัวนี้นะคะ ก็ให้กับเจ้าของบ้านตัวจริงที่จะเข้ามาอยู่ในหลังนี้เลย ถ้าเราไม่เข้าประตูหน้าบ้านนะคะ เราสามารถซื้อกับข้าวหรือว่าซื้ออาหารมาจากข้างนอกแล้วสามารถเดินมาจากฝั่งนี้นะคะ ถืออาหารเข้าครัวมาได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านประตูข้างหน้าบ้านได้เช่นเดียวกัน ก็จะเข้ามาสู่ครัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นครัวใหญ่มากๆนะคะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันทุกอย่างในบ้านได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พร้อมให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ และทำไว้ให้กับทุกคนที่ชอบบ้านหลังนี้ และสนใจที่จะเข้ามาดูบ้านหลังนี้ค่ะ วันนี้ท่านไหนที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านนันทวัน ซอยสังขสันติสุขสิบแปด นะคะ วันนี้สามารถนัดมาชมบ้านหลังนี้กันก่อนได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามาดูความสวยของบ้านก่อน ใครที่สนใจสามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่าง และก็นัดชมบ้านหลังนี้กันก่อนได้เลยค่ะ ยินดีเปิดบ้านให้รับชมกันค่ะ มาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เพราะน่าอยู่จริงๆค่ะ